สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภชัยนามวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อโดครับ เป็นตัวแทนมาจากสาขาก่ออิฐครับ ผมเรียนอยู่ระดับชั้นปวสครับ ชั้นปีที่1ครับ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีแผนกวิชาโยธาครับ ผมไปเจอใบประกาศ การแข่งขัน WorldSkills จากเพจกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ครั้งที่ 29 นะครับ ผมก็เลยได้เอาไปปรึกษากับคุณพ่อครับ คุณพ่อก็เลยบอกว่า เอ้ยลองไปสมัครดูไหมเพื่อไปหาประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยเอาไปปรึกษาอาจารย์อีกรอบครับ อาจารย์ก็เลยสมัครให้ครับ ก็เลยได้มาแข่งขันระดับภาคครับ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน7อุบลราชธานีครับ ผลที่ได้ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ รางวัลเหรียญเงินครับ แล้วก็ได้มาแข่งต่อระดับประเทศครับ ที่สถาบัน พัฒนาฝีมือแรงงาน1สมุทรปราการครับ ได้รางวัล ชนะเลิศครับ รางวัลเหรียญทองครับ การสไตล์การก่อของเราไม่เหมือนกับของพี่ๆครับ เพราะว่าผมซ้อมมาแบบนี้ มันเหมือนมันจะไม่เป็นมาตรฐานนะครับ พอมาเจอเทคนิคต่างๆของพี่ๆพี่ๆสอนให้ก่อแบบมาตรฐานแบบ ระดับโลกมาตรฐานเขาก่ออย่างนี้นะอย่างนี้นะก็เริ่มปรับตัวครับ ให้ก่อให้เหมือนสไตล์ของพี่ๆครับ ความคาดหวัง อย่างแรกเลยครับ คือ การที่ผมได้ใส่เสื้อที่ติดตาธงประเทศไทยครับและได้ไปแข่งขันครับ ความคาดหวังที่สองก็คือ ผมคาดหวังครับที่จะคว้ารางวัล1 ใน 3ของโลกครับกลับมาที่ประเทศไทยครับ แต่เป้าหมายหลักๆก็คือเหรียญทองครับ ผมเชื่อว่าเราทำหนึ่งครั้งครับ เราก็เก่งแค่หนึ่งครั้งครับ เราทำ100 ครั้ง เราก็เก่ง100 ครั้งครับ มันเหมือนการเล่นเกมครับ เราเข้าไปเล่นเกมแรกๆเราก็เลเวลหนึ่งครับ พอเราเล่นไปเรื่อยเลเวลเราก็ up ขึ้น up ขึ้นเราก็จะเก่งเก่งไปเรื่อยๆครับก่อนอื่นครับผมขอขอบคุณ ทางวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีแผนกวิชาโยธาครับ แล้วก็ขอบคุณกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ปูนตาเสือครับที่สนับสนุนเรื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ และก็ดูแล ในระหว่างฝึกซ้อมเป็นอย่างดีเลยครับ ขอบคุณทุกๆคนทุกท่านครับที่ให้กำลังใจผมครับติดตามผมได้ที่เพจ Facebook กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ แล้วก็ WorldSkills Thailand ครับ ฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อปรเมศ ศรีวงยางครับ มาจาก จังหวัดแพร่ครับตอนเข้าแข่งขันผมเรียนอยู่ชั้นปวช.1ครับอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ครับ ในสาขาก่อสร้างครับ อาจารย์น่าจะเล็งเห็นความสามารถของผมครับ ก็เลยได้ชวนเข้ามาแข่งขัน เริ่มแข่งขันในระดับภาคครับผมได้รางวัลเหรียญทองมาครับ แล้วก็มีโอกาสมีสิทธิ์เข้ามาแข่งต่อในระดับประเทศครับ ได้เป็นรางวัลเหรียญเงินครับ การฝึกซ้อมในแต่ละวันครับอาจารย์ก็จะให้แบบมาทำความเข้าใจครับ หลังจากทำความเข้าใจกับแบบ เสร็จก็จะมีการเริ่มก่อครับ แล้วก็ อิฐแต่ละก้อนก็จะไม่เหมือนกันครับ บางก้อนยาวบางก้อนสั้น ตอนเรียนอิฐก็จะก้อนเล็กกว่านี้ครับ พอมาเจอ การเก็บตัวอิฐก็จะก้อนใหญ่ขึ้นครับ ก็ต้องมีการออกกำลังกายเสริมครับถึงจะ ก่อได้ปูนจากปูนเสือนะครับ บางประเภทก็จะ เหลว บางประเภทก็จะข้นครับ มันจะไม่เหมือนกันมันจะมีความยากของมันครับ พี่ๆก็จะสอนให้ ควบคุมปูนครับให้ไม่เหลวเกินไปหรือว่าไม่ข้นจนเกินไปครับความคาดหวังในการแข่งขันนะครับ ติดรางวัล1 ใน 3ครับ เพราะว่าผมทุ่มเทให้กับการซ้อมนี้มาก คติประจำใจของผมนะครับความผิดพลาดคือบทเรียนครับ ถ้าหากเราไม่ผิดพลาดเลยเราก็จะไม่รู้ว่าควรจะไปปรับแก้ตรงไหนบ้าง อยากให้ ประชาชนมา ร่วมส่งแรงเชียร์ให้ผมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสู้ครับ
ครับผมวันธนนท์มิ่งโมลานะครับเป็นโค้ชผู้ฝึกสอนเยาวชนทีมชาตินะครับ ของสาขาก่ออิฐ ให้น้องเนี่ยเอาแบบมาปุ๊บแล้วก็ลองแกะแบบใน AutoCAD ก่อนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับน้องก็จะทำการแยกออกมาว่าในแต่ละโมดูลเนี่ยมันจะมีอิฐนะทั้งหมดกี่ก้อน แต่ก่อนที่น้องจะทำการก่ออิฐเนี่ยผมจะให้น้องเนี่ยวางแผนมาว่าในแต่ละชั่วโมงเนี่ยน้องเนี่ยจะก่อขึ้นมาได้กี่ชั้นกี่ก้อน เป็น step ตามลำดับ แล้วก็คำนวณตามเวลาทั้งหมดต้องเสร็จตามเวลา ถ้าน้องไม่เสร็จตามเวลาเนี่ยผมก็จะมาดูตามแผนแล้วว่าในชั่วโมงที่1 2 3เนี่ยชั่วโมงไหนที่น้องช้าก็จะมาดูจุดตรงนั้น แสดงว่าน้องเนี่ยคืออาจจะก่อไม่ถนัดในจุดนั้น ผมก็จะมาทำการดูว่าเอ๊ะจะมีเครื่องมือตัวไหนบ้าง อาจจะต้องตัดเป็นจิ๊กหรืออาจจะน้องต้องทำเป็นพวกระยะเช็คหรือกระดาษทดตรงนี้เข้ามาเสริมแล้วก็ช่วยในการก่อเนี้ยให้น้องเนี่ยทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวีรวัฒน์ถนอมเลี้ยงนะครับ เป็นผู้จัดการศูนย์ Wall and Floor Technology Center นะครับ ก็เป็นศูนย์ในการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการทำงานพื้นและผนังให้กับช่างไทยนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจในด้านงานก่อสร้างครับ ที่เป็นเน้นในเรื่องของ skill ที่เป็น hard skill ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเนี่ยการสร้างตัว role model ให้กับน้องๆ ให้สามารถนำเอา skill ที่เราถ่ายทอดไปเอาไปต่อยอดนะครับ แล้วก็เป็น role model ให้กับน้องๆเยาวชนในรุ่นต่อๆไป จริงๆ ตอนนี้ครับเราสนับสนุนนะครับหลักๆเองเนี่ยอย่างเช่นตัวโค้ชเยาวชนทีมชาตินะครับก็เป็นโค้ชนะครับผู้ฝึกสอนของพนักงานของปูนตาเสือเรานะครับนอกเหนือจากนั้นสถานที่อย่างที่เราเห็นนะครับในวันนี้ก็เป็นศูนย์ Wall and Floor Technical Center ซึ่งเปิดทำการมาถึง 17 ปีตั้งแต่ปี 50 นะครับจนปัจจุบันแล้วก็เป็นศูนย์แห่งแรกในอาเซียนด้วยนะครับที่มีการรวบรวมองค์ความรู้นะครับแล้วก็ถ่ายทอดทักษะนะครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับในด้านงานก่อสร้างด้วยนะครับเป็นความหวังของเรานะครับเป็น Tiger Passion แล้วกันนะครับอยากเห็นน้องๆประสบความสำเร็จกลับมาได้เหรียญทองกลับมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในเรื่องของหลังจากกลับมาแล้ว ยังสามารถไปต่อยอดในส่วนของอาชีพน้องในอนาคตได้ อาจจะเป็น expert เป็นที่ต้องการของพี่ๆสายอาชีพก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมา Developer Contractor ต่างๆ มีความสนใจมากมากมายนะครับจากการที่เราไปโรดโชว์นะครับสำหรับน้องถ้ากลับมาแล้วมั่นใจได้เลยว่าพี่ๆพร้อมต้อนรับน้องๆแน่นอนครับ